สวัสดีครับเพื่อนๆ และอีกหัวข้อที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Skibidi Toilet ที่ชนะไปก็คือ วิเคราะห์เทปลับของ The Amazing Digital Circus นั่นเองครับ และส่วนอีกคลิปหนึ่งที่จะมาในวันนี้ก็คือ คลิปประวัติของ Titan Clockman นั่นเองครับ หากเพื่อนๆรออยู่ผมจะลงอีกทีช่วงเย็นนะครับ โดยที่หากเพื่อนๆยังไม่ได้ดูเทปนี้ สามารถกดเข้าไปดูได้ในเว็บ The Wacky Watch ได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายครับ โดยที่หากเพื่อนๆเข้ามาในเว็บไซต์แห่งนี้ เราจะได้เห็นว่าตัวของเว็บ The Wacky Watch จะปรากฏขึ้นมาในลักษณะจอที่ดำมืด โดยที่ข้างหน้าของเราจะได้เห็นนาฬิกาอันนึงครับ ใช่แล้ว มันคือนาฬิกาครับเพื่อนๆ ถึงแม้ว่ารูปร่างของมันจะไม่เหมือนนาฬิกาก็ตาม โดยที่นาฬิกานี้จะมีลักษณะที่พิลึกอย่างมากเลยครับ โดยที่ตัวของนาฬิกาจะคล้ายๆกับนาฬิกาสมัยก่อน ที่สามารถดูรูปภาพได้ในสมัยก่อนครับ และตัวของมันจะปรากฏวิดีโอเทปเทปหนึ่งที่เรียกได้ว่าแอบหลอนเหมือนกันฮะ โดยที่นาฬิกาอันนี้จะเป็นอันเดียวกับที่ตัวของ Caine ใช้ในการตรวจจับเวลามีคนหลงเข้าไปติดอยู่ใน The Void นั่นเองครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มวิเคราะห์ตัววิดีโอกันครับ ว่าเทปลับเทปนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เปิดมาเราจะได้เห็นตัวของวิดีโอที่เขียนว่า Play และ Tracking โดยในปัจจุบันเราจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้แล้ว เพราะหน้าจอแบบนี้ส่วนใหญ่มักจะมีให้เห็นในวิดีโอเทปเท่านั้นครับ และทันทีที่ตัวของวิดีโอเริ่มขึ้น เราจะได้เห็นข้อความที่เขียนว่า ตัวของวิดีโอนี้ถูกกู้คืนจากที่ แต่เราไม่สามารถเห็นได้นะครับว่าถูกกู้คืนจากที่ไหน เพราะคำตอบโดนเซ็นเซอร์ไป ก่อนที่ตัวของเทปจะเขียนว่า ซึ่งถูกบันทึกในวันที่ แต่อันนี้ตัวของเทปก็ไม่ได้เขียนอีกเช่นกันครับว่าถูกบันทึกในวันไหน ก่อนที่จะมีเสียงขึ้นมาว่า คุณกำลังดู Gis Production และภาพก็จะตัดไป โดยในคลิปฉากแรก เราจะได้เห็นชายที่มีลักษณะที่แต่งตัวเหมือนกับนักมายากลครับ และเราจะได้เห็นตัวของคอมพิวเตอร์ที่เรียกได้ว่าเป็นคอมในยุค 8090 ครับ โดยที่มาถึงตัวของผู้พูดก็พูดว่า
Hey, Caine, what's up? Can't talk? Makes sense.
เฮ้ย Caine เป็นยังไงบ้าง พูดไม่ได้เหรอ ก็นะ ไม่แปลกใจหรอก ซึ่งในจุดนี้ทำให้เราเข้าใจว่าคนที่อยู่เบื้องหน้าของเราก็คือตัวของ Caine ในร่างมนุษย์นั่นเองครับ ซึ่งก็แปลกที่ว่าทำไมตัวของ Caine ถึงพูดไม่ได้ครับ และหากเราจำได้นะครับว่า ตัวของผู้สร้างอย่างคุณกูสเวิร์กได้บอกกับเราอย่างชัดเจนครับว่า ตัวของ Caine เขาเป็นแค่ AI และหากชายคนนี้คือ Caine นั่นหมายความว่าตัวของ Caine ก่อนที่จะเป็น AI เขาเคยเป็นมนุษย์มาก่อนครับ ก่อนที่ผู้พูดจะบอกว่า
You're probably getting ready for the big release of the amazing big release of Digital Circus.
นายคงพร้อมแล้วสินะ ที่จะปล่อยตัวของ The Amazing แต่ยังพูดไม่ทันจบครับ ตัวของเสียงก็ตัด ก่อนที่จะพูดซ้ำว่าที่จะปล่อยตัวของ และพูดว่า Digital Circus และตัวของผู้พูดจะพูดต่อว่าทำไมไม่โชว์ให้ผู้ชมจากทางบ้านเห็นเราว่านายกำลังทำอะไรอยู่ ก่อนที่คอมจะเปิดขึ้นมา และเราจะได้เห็นตัวของเกม The Amazing Digital Circus ครับ ก่อนที่ผู้พูดจะบอกว่ามาสนุกกับพอมนี่ แจ็คส์ รากาธาแจ็ค และคนอื่นๆในแก๊ง The Amazing Digital Circus และประสบการณ์ที่คุณไม่เคยได้สัมผัสที่ไหนมาก่อน ก่อนที่เราจะได้เห็นตัวของวิดีโอสั่นไหวอีกครั้ง และในสถานที่ประหลาดแห่งนี้จะมีเพื่อนใหม่ๆของเราอยู่ทุกหนแห่ง โดยหากเพื่อนๆย้อนกลับไป เราจะเห็นว่าตัวของคอฟโมโดนทับด้วยแจ็คครับ โดยที่ภาพนี้เป็นภาพของชายที่มีชื่อว่าแจ็คแบ็คหรือก็คือนักร้องท่านหนึ่งที่มีชีวิตอยู่นั่นเองครับ และผู้พูดจะพูดต่อว่า เราจะได้เห็นเพื่อนๆออกมาจากทุกมุม และด้วยตัวของฮาร์ดแวร์ที่เราทดลองมา จะทำให้คุณเห็นภาพที่เจ๋งๆ โดยที่หน้านี้เราจะได้เห็นตัวของพอมนี่ มันจะมีเว็บหนึ่งใช่ไหมครับ ที่หน้าของน้องตัดฉากไป เราจะได้เห็นตัวของหน้าจอที่มีพอมนี่อยู่ ใช่แล้วครับ คือถ้าให้ผมเดา ผมคิดว่าตัวของคนที่มองมาจากโลกภายนอก จะเห็นตัวละครและหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ก่อนที่ผู้พูดจะพูดต่อว่า และเสียงของมันก็สมจริงอย่างมากครับ อย่างกับว่าคุณได้ไปอยู่ในโลกใบนั้นกับพวกเขาเลย โดยที่เราจะได้เห็น Caine ที่เอาตัวอย่างเปลี่ยนจากร่างมนุษย์ให้กลายเป็นร่าง AI ด้วยครับ แต่ทันใดนั้นตัวของ Caine ร่างมนุษย์ก็เดินกลับมา ก่อนที่จะเดินมาที่หน้ากล้อง ก่อนที่จะมีผู้พูดบอกว่า ซื้อตอนนี้สิ แล้วคุณจะได้ Limited The Amazing Digital Circus แท่ง Globe และในวิดีโอจะมีเขียนครับว่าเราสร้างมันมาทำไม ก่อนที่ผู้พูดจะบอกว่าที่นิวเจอร์ซีย์ไม่มีข้อเสนอนี้ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าทำไม แล้วผมก็หาไม่เจอว่าคนที่อยู่ข้างหลังตรงนี้คือใครด้วยครับ ก่อนที่ผู้พูดจะบอกว่า The Amaze คือเขาจะพูดว่า The Amazing ที่แปลว่ามหัศจรรย์ครับ แต่เสียงดันตัดไปเหลือแค่ The Amaze หรือก็คือเขาวงกตแต่ที่ผมงงก็คือทำไมถึงได้แสดงภาพเขาวงกตให้เราดูด้วย หรือว่าในโลกที่พอมนี่เข้าไปติดอยู่จะมีทางออก และตัวของเกมจริง ๆ แล้วคือเขาวงกตที่เราต้องหาทางออก ก่อนที่ผู้พูดจะวนสลับไปมา ทั้ง The Amaze ทั้ง Globe Stick และ Circus ก่อนที่ผู้พูดจะบอกว่า การผจญภัยของคุณจะถูกกำหนดโดยจินตนาการของคุณเอง แต่คือในระหว่างเสียงตรงนี้จะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ เสียงเหมือนคนติดอยู่ในคอม โดยที่เสียงนี้จะคล้ายกับเสียงของพอมนี่อย่างมากครับ และตอนที่พูดว่าจินตนาการของคุณ ตัวของเสียงผู้พูดจะพูดเสียงค่อมน่ากลัวขึ้นมา และตรงจอก็กลายเป็นสีดำอีกด้วยครับ ก่อนที่ภาพจะตัดไปแล้วเราจะได้เห็น Caine ที่เป็นร่างมนุษย์มาหยิบกล้องครับ และในตอนสุดท้ายเราจะได้เห็นวันปล่อยตัวของคลิป The Amazing Digital Circus Pilot ก็คือวันที่ 13 ตุลาคม ปี 2023 นั่นเองครับ ตัวของคลิปก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ ซึ่งเอาจริงๆ ตัวของวิดีโอนี้ก็น่าสนใจเป็นอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่จริง ๆ แล้ว Caine เป็นใคร ทำไมตัวของ Caine ถึงเหมือนเป็นคนที่มีชีวิตอยู่จริง ๆ แต่ในขณะเดียวกัน ตัวของ Caine เองก็เป็น AI ที่สามารถออกไปออกมาได้ครับ และอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ช่วงแรกเลยครับที่ตัวของผู้พูดได้พูดว่า ตัวของ Caine นั้นไม่สามารถพูดได้ ซึ่งน่าแปลกครับว่าอะไรทำให้ตัวของ Caine ไม่สามารถพูดได้ ทั้งๆที่ตัวของ Caine ในเวอร์ชัน AI เรียกได้ว่าพูดอย่างคล่องมากครับ เรียกได้ว่าปากแจ๋วสุดๆ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าก็คงต้องรอต่อไปครับว่าเนื้อเรื่องจะเฉลยให้เราในอนาคตหรือไม่ และอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คงหนีไปไม่พ้น กับคำถามที่ว่า แล้วคนที่พูดคือใคร
Join Pomni, Jax, Ragatha, Jack, and all the gang in the amazing.
ชายผู้พูดเปิดมาตลอดนั้น ไม่ใช่แค่คนขายของธรรมดาธรรมดาอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเขารู้จัก Caine เป็นอย่างดีมากเลยครับ ซึ่งก็มีหลาย ๆ คนสงสัยว่าอาจจะเป็นคู่หูของ Caine เองก็ได้ ก็คือเอเบิลก็เป็นไปได้ครับ และในส่วนถัดมาก็คือ ถึงแม้ว่าในเทปวิดีโอนี้นะครับ หลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกว่าบัก Caine คือตัวร้ายที่เอาทุกคนมาขังเอาไว้ แต่อย่างที่เรารู้กันดีครับว่าแม้แต่ตัวของ Caine เองเขาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าตัวของพอมนี่จะเข้ามาอยู่ในดินแดนแห่งนี้ เพราะเราจะจำได้ว่าแม้แต่ตัวของ Caine เองก็ตกใจครับ เอาจริงๆ ถ้าเอาแบบกาวๆหน่อยนะฮะ เป็นไปได้ไหมครับว่าตัวของ Caine ที่เป็นร่างคนกับ Caine ที่อยู่ในจออาจจะเป็นคนละคนกัน โดยที่ Caine ร่างมนุษย์อาจจะมีแผนอะไรบางอย่าง แต่ Caine ในร่าง AI เขาอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยครับ เพราะถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ตัวของผู้สร้างอย่างคุณ Gooseworx เองก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับว่า ตัวของ Caine มีชื่อย่อมาจาก Creative Artificial Intelligence Networking Entity โดยที่ตัวของ Caine เองก็เป็นคนที่คิดค้นชื่อของเขาเอง เพราะจะได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นมืออาชีพ ส่วนถัดมาที่ผมสงสัยและติดใจอย่างมากเลยก็คือ ตอนที่ตัวของจอทีวีเผยให้เห็นตัวของพอมนี่ ที่เราจะเห็นว่าภาพที่ฉายออกมากับสิ่งที่พวกเราคนดูเห็น ตัวละครของพอมนี่มีความแตกต่างกันอย่างมากเลยครับ ภาพที่คนดูเห็นนี่คือเรียกว่าหลอนได้เลยไหมนะ ซึ่งนี่อาจจะไม่ใช่ภาพที่ฉายออกมาก็ได้นะครับ อาจเป็นเพียงแค่การอยากเน้นย้ำถึงความหลอนก็เป็นไปได้ และอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากก็คงหนีไม่พ้นตอนต้นเทป ที่ผมคิดว่าน่าจะมีใจความสำคัญอย่างมากครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าตัวเทปนั้นโดนปิดวันที่เอาไว้ทำให้เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นในวันที่เท่าไหร่ครับ เพราะถ้าเรารู้วันได้ เราก็จะเดาได้ใช่ไหมครับว่า นี่เป็นยุคสมัย 80-90 หรือจริงๆ แล้ว เหตุการณ์ต่างๆ อาจไม่ได้เกิดขึ้นในยุค 80-90 ก็ได้ แต่มาสับขาหลอกให้พวกเรางง ด้วยการตั้งคอมเก่าๆไว้ทางด้านซ้าย และอีกจุดหนึ่งที่ตัวของผู้สร้าง ทั้งทางกิสและตัวคุณกูสเวิร์กพยายามจะซ่อนเอาไว้แบบมิดชิดอย่างมากก็คือ ตัวของเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นณที่ใด ก็เรียกได้ว่าถึงกับเซ็นเซอร์กันเลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากเราเรียบเรียงเหตุการณ์ดีๆแล้ว ตัวของคลิปนี้โดนกู้มาใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าเราไม่รู้ว่าตัวของเราที่ได้เห็นคลิปนี้ กับคลิปต้นฉบับที่เคยโดนอัด ถ่ายเอาไว้มานานแค่ไหนแล้วครับ แต่ตัวของคลิปนี้ที่พวกเราเห็นนั้น จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ตัวของ The Amazing Digital Circus ภาคปฐมบทจบ หมายความว่าตัวของ Caine ในร่างมนุษย์เขาได้อัดตัววิดีโอนี้ หลังจากที่รู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วนั่นเองครับ ว่ามีพอมนี่มาคอฟโมตุย และอีกหลาย ๆ อย่างเลยครับ แต่ตัวของคลิปนี้โดนกู้มาใช่ไหมครับคำถามก็คือใครเป็นคนกู้ หรือว่าคนที่กู้วิดีโอนี้กำลังแก้ไขปริศนาอยู่ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ และระยะเวลาจากที่คลิปนี้ถูกอัด จนมาโดนกู้เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันผ่านมานานแค่ไหนกันแล้วนะ 1 ปี 10 ปี หรือว่า 20 ปี ซึ่งทางเราไม่มีทางรู้ได้เลยครับ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน The Amazing Digital Circus ภาคปฐมบทเนี่ย เกิดขึ้นมานานแค่ไหนแล้ว ไม่แน่นะครับ ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ย เราอาจจะแค่กำลังดูอดีตที่นานมาหลายปีแล้วก็ได้ ซึ่งเอาจริงๆ พอมาถึงจุดนี้แล้ว เรารู้แล้วหรอว่า ตัวของ Caine ที่เป็นมนุษย์คนนี้มีส่วนสำคัญอย่างมากเกี่ยวกับการสร้างเกมเกมนี้ และถ้าหากนี่เป็นเกมแล้วก็ มันก็คงหมายความว่า ทุกๆคนที่เข้ามาอยู่ในโลก The Amazing Digital Circus ล้วนก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อนนั่นเองครับ และอีกความลับที่ผมคิดว่าเราจะต้องเดาก็คือทำไมคอฟโมถึงได้กลายเป็นนามธรรม คือเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าในเทปนี้ตัวของคอฟโมได้กลายเป็นนามธรรมไปแล้วครับ และทำไมการที่คอฟโมกลายเป็นนามธรรมไปแล้ว ถึงได้โดนปิดภาพด้วยภาพศิลปินอย่างแจ็ค คือไอ้ที่พวกเราเห็นคอฟโม มันคือในฉากที่เกิดขึ้นในโลกของเกมถูกไหมครับ แต่ไอฉากขายของเนี่ยมันจะโดนส่งไปหาคนดูที่เป็นคน หรือพูดง่ายๆก็คือขายของนั่นแหละครับ อาจจะออกรายการทีวี และทำไมตัวของ Caine ที่เป็นคนขายของถึงได้ต้องแปะรูปตัวของคอฟโมให้กลายเป็นตัวภาพของแจ็ค และถ้าเพื่อนๆสังเกตคือ ตอนที่ในฉากที่เราเห็น เขาจะเขียนว่าคอฟโมมาไม่ได้ แต่ในฉากของเทปลับ ไม่พูดถึงชื่อของคอฟโมแม้แต่ครั้งเดียวเลยด้วยซ้ำแต่กลับเอาแจ็คภาพศิลปินมาแปะแทน แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ คิดว่าวิดีโอเทปลับนี้กำลังจะบอกอะไรเรากันแน่